สวัสดีค่ะ วันนี้ itshowroom นะคะจะมานำเสนอสินค้าในกลุ่มของที่ชาร์จไฟนะคะวันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าชิ้นแรกกันก่อนนะคะว่า เป็นยังไงกันบ้าง สินค้าชิ้นแรกค่ะเป็นหัวชาร์จค่ะขนาด ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะคะ ก็คือเป็นหัวชาร์จ ธรรมดาค่ะสามารถใช้ชาร์จกับ สมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือทั่วไปโดยให้กำลังไฟที่พอเหมาะกับ สมาร์ทโฟนของเรานะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็ตรง ที่เสียบนี่ก็คือสามารถพับเก็บได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นพอร์ตนะคะที่ใช้เชื่อมต่อเวลาเสียบชาร์จกับ สมาร์ทโฟนของเรานะคะ อันนี้เหมาะสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือทั่วไปค่ะ ต่อไปเราดูสินค้าชิ้นที่สองกันนะคะ สินค้าที่สองเนี่ยให้กำลังไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับการชาร์จ iPad โดยเฉพาะค่ะ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะคะ ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์นะคะ ตรงที่เสียบก็สามารถพับเก็บได้ค่ะ อันนี้ก็ไว้ชาร์จ iPad โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะให้กำลังไฟที่พอดี แล้วก็ มีประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ ต่อไปเรามาดูสินค้าชิ้นต่อไปนะคะ เป็น ที่ชาร์จไฟขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์ แล้วก็ หนึ่ง แอมป์ค่ะ โดยตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง พอร์ตนะคะ โดยพอร์ตแรกนะคะที่เป็นขนาด หนึ่ง แอมป์ค่ะ ก็ไว้ใช้ชาร์จกับสมาร์ทโฟนมือถือ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งก็เป็น สองจุดหนึ่ง แอมป์ค่ะ ไว้ชาร์จแท็บเล็ต iPad ต่างๆนะคะ สินค้าชิ้นต่อไปค่ะ เป็น ที่ชาร์จไฟเหมือนกัน เป็น สองจุดหนึ่ง แอมป์ แล้วก็ หนึ่ง แอมป์เหมือนกัน คือมี สอง พอร์ตเหมือนกันนะคะ ด้านบนนี้เป็น สอง อ่า สองจุดหนึ่ง แอมป์ค่ะ ใช้ชาร์จ สมาร์ท อ่า iPad แล้วก็แท็บเล็ตค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมี ข้อดีตรงที่ตรง ที่เสียบสามารถพับเก็บได้ค่ะ ก็จะแตกต่างจากอันนี้นะคะ ที่พับเก็บไม่ได้ ก็แล้วแต่ความชอบ อ่า ดีไซน์นะคะ ใครชอบดีไซน์แบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ อย่างแรก อันแรกนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับสมาร์ทโฟน มือถือทั่วๆไปนะคะ อันที่สองเนี่ยก็คือใช้เหมาะสำหรับ iPad แท็บเล็ตนะคะ ที่ต้องการกำลังไฟในการ ชาร์จมากๆ ส่วน อันที่สามและสี่เนี่ยก็คือสามารถชาร์จได้ทั้งทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็ iPad หรือว่าแท็บเล็ตเลยนะคะ ก็สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อ ใช้ตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสินค้านะคะ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itshowroom ดอท เน็ต ค่ะ ขอบคุณค่ะ